สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ผมเดินทางออกจากบ้านมาแล้ววันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยผมมีเสื้อผ้าที่เอามาใช้ น่าจะไม่เกิน กางเกงน่าจะสัก สามสี่ ตัว เสื้ออีกสักประมาณสี่ตัวห้าตัวครับ ก็ซักวนๆกันไปน้ำเสร็จเราก็เอาสบู่ถูๆแล้วก็ซัก นะครับแล้วก็เราถ้าเราเดินทางทุกวันเนี่ย มันไม่มีโอกาสได้แห้งหรอกครับแล้วพอซักเสร็จผมก็ห้อยท้ายมานะครับคล้ายๆกับผ้าขาวม้าเนี่ย นะครับแห้งบ้างไม่แห้งบ้างแต่ก็เหม็นอับ วันนี้มี โอกาส ผ่านมาในเมืองใหญ่ๆผ่านมาในจังหวัดเชียงรายนะครับก็กำลังวนหา ร้านซักผ้าอยู่ถ้าจะเลือกร้านซักผ้าเนี่ย ผมก็ต้องเลือกร้านที่มันอบได้ด้วยนะครับเพราะว่าซักอย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องเอาไปหาที่ตากอยู่ดีแต่โดยปกติแล้วเมืองใหญ่ๆอ่ะ ก็จะมีกันทุกเมืองนะครับที่เป็นร้านซักอบรีดเนี่ย แต่เดี๋ยวจะต้องลองวนหาดูนะครับ คือถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยมันก็สบายอย่างนี้แหละครับก็คือก็มีตู้ซักผ้าก็มาหยอดเหรียญซักผ้า แล้วก็รออบผ้าประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้วแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน เดินทางมาทีนึงต้อง ต้องตากท้ายอ่ะหรือไม่ก็ต้องต้องหาโรงแรมนอนแต่ตอนนี้ไม่ต้องนอนโรงแรมแวะเข้าในเมืองแป๊บหนึ่งซักผ้าเสร็จก็สามารถเอาไปใช้ผ้าอบสะอาดแห้งทันทีเลย นะครับสมัยนี้ผมสิบวันนี่ใส่ผ้าชื้นมาทุกวันเลยแต่วันนี้น่าจะรู้สึกดีหน่อยที่ได้อบผ้าสักทีหนึ่ง นะครับก็จะมีทั้งเครื่องปั่นและเครื่องอบอยู่ตรงนู้น นะครับก็จะมีแต่เฉพาะในเมืองใหญ่ๆถ้าเมืองเล็กๆอย่างจังหวัดเล็กๆหรืออำเภอเล็กๆก็คงไม่มี นะครับตอนนี้เราหน้าที่เราอย่างเดียวก็คือรอไป โอ้ กลิ่นดีมาก ผมไม่เหมือนตอนเอามาเลย อืม แม้กระทั่งถุงมือเหม็นๆก็ยัง ก็ยังดีขึ้น อ่ะเดี๋ยวพับใส่ถุงนะครับ อ่ะก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับซักผ้าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อได้เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น ก็คือเวลาเราที่เราจะเลือก เอาเสื้อผ้ามาสำหรับเดินทางถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ ก็พยายามใช้เสื้อที่เป็นเสื้อกีฬาที่แห้งง่าย ๆนะครับ จะได้ไม่ชื้นและไม่มีกลิ่นอับนะครับ นะครับ แล้วก็ยุคสมัยใหม่นะครับ เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถไปซักตามร้านสะดวกซักได้ทุกที่นะครับ ต่างกับยุคก่อนนะครับที่ว่าโอกาสที่จะได้ซักผ้าให้สะอาดสะอาดแบบนี้มันยาก ผมกลับไปจากการเดินทางไกลทีไรก็ต้องกังวลเรื่องจะเกิดโรคผิวหนังเกิดอะไรขึ้นมานะครับ แต่หลังๆเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมเดินทางแล้วผมไปซักผ้าตามจุดต่างๆอื่นเนี่ยปัญหาเนี้ยหมดไปเยอะเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเดินทางต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าข้างหน้านี่อีกไม่กี่โลก็ถึงบ้านเพื่อนผมแล้ว โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ